ครับสวัสดีครับ ในบ้านเกาหลีไหมแล้วครับ สิพามาเบิ่งร่องรอยครับ ที่หิมะที่ยังบ่ละลายครับที่ยังหลงเหลือ หลังจากตกหนักครับบางสองสามมื้อครับ อากาศก็สิติดลบครับ ลบประมาณ15 16 17ครับตอนนี้ที่ผมออกมายางครับเนี่ยครับบรรยากาศยามมื้อแลงสวยงามบ่ครับ เมืองแดดอ่อนๆครับแต่ตอนนี้ก็ประมาณ-9ครับ นี่ครับเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งครับวิธีการ สิอยู่จังไดครับกับอากาศที่หนาวๆจังซี่ นี่ครับเบิ่งลานจอดรถ หิมะ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศไกลๆครับ เบิ่งภูเขาสวยงามบ่พี่น้อง นะครับนี่ครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศยามตอนแลงๆครับนี่ครับ ตะเวนใกล้ตกดิน บรรยากาศสวยๆครับ นี่ครับร่องรอยของหิมะครับที่มันตกยังบ่ละลายครับ ครับเป็นน้ำแข็งหมดแล้วครับทุกที่ นี่ครับเบิ่งลงไป ในทุ่งนาครับ นี่คือเป็นร่องน้ำ เห็นว่าพี่น้องเป็นน้ำแข็งหมดเด้ แม้แต่ทั้งน้ำในห้องน้ำหรือในก๊อกน้ำทุกที่ ก็ต้องเปิดน้ำไว้ครับเปิดให้มันรินไว้ถึงที่อยู่ได้ครับในบรรยากาศจังซี่ครับมันสั่นแข็งหมดครับ ปั๊มน้ำเสียหมดครับ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง งามๆครับก็จาก โรงงานคือเก่าแล้วครับบ่ได้ไปถ่ายหม้องอื่นครับบรรยากาศหนาวครับ ไม่อยากออกไปไสครับโอ้ นี่ครับแค่ยืนอยู่นี่ก็ยังสุดยอดเลยครับเนี่ยพี่น้องโอ้ แค่มือถือกล้องนี่ครับแดงหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับมันเป็นน้ำแข็งทุกที่เลยครับ ทั้งนอกนี่แม้ทั้งสาดน้ำครับหมู่บ้านผมซักผ้าก๊อกน้ำอยู่ข้างนอก น้ำหยุดไหลแป๊บเดียว สายเครื่องซักผ้าเป็นน้ำแข็งเกาะเลยครับ โอ้หน้าหนาวนี่ลำบากครับเบิดครับ นี่ครับเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้งครับน้ำแข็งครับ โอ้สุดยอดเลยครับ เบิ้งครับน้ำแข็งครับ เต็มไปเบิดแล้วครับลานจอดรถจอดเลือด นี่ครับบรรยากาศ เห็นเบิ้งบรรยากาศทั้งเขาครับ ตอนนี้ก็ทั้งเขากับหิมะละลายแล้วครับ แต่ว่าทั้งข้างวันโดสิตกหนักครับ จะออกไปทั้งใต้นะครับทั้งคนข้างวันโด แต่ทางที่ผมอยู่นี่ก็คือ ทางเหนือครับ ทางเหนือก็สิบ่ค่อยปานใดครับหิมะก็ดีนี่ครับแต่ก็ยังเหลือร่องรอยการกวาดนะครับกวาดมากองไว้ รอให้มันละลายครับ ผู้ครับแสงแดดทั้งคุณก็กำลังเรื่องร่องกำลังสิตกดินครับ มันก็เลยเป็นแบบบรรยากาศสวยงามครับเลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ้งครับครับ ก็คือมุมกับมุมเดิมครับแต่บรรยากาศแตกต่างกันไปครับ นี่ครับเพิ่ง ทั้งเขาทั้งนี้ก็ขึ้นเขาลูกนี่ก็ถูกแดดจังหน่อย แต่ก็น้ำแข็งบ่ละลายแหละครับ นี่ครับเบิ่ง การอยู่ก็ต้อง อยู่ตามโรงงานก็ต้องดูแลน้ำครับ เฝ้า ดูแล เปิดก๊อกน้ำให้รินไว้ครับหยุดไหลเมื่อใดแข็งเมื่อนั้นครับแค่หยุดน้ำสาดออกไปนี่ก็แข็งเลยครับเมื่อวานนี่โอ้โหสุดยอดครับเมื่อวานนี่ รู้สึกว่าสิลบอยู่14 15ครับน่าที่ตกอยู่15ถึง แต่ ดึกๆมา 4-5 ทุ่ม เมื่อคืนนี่ก็คือลบ17องศาครับ เช็คเบิ่งโทรศัพท์กับ17องศาครับเมื่อคืนนี่ น้ำเนี่ยโอ้โหหยุดไหลไปเลยครับ คิดว่าอาบน้ำออกมาจากห้องน้ำครับ รองเท้าเนี่ยเปียกน้ำยางมาเหยียบพื้นข้างนอกติดเลยครับเป็นน้ำแข็งแข็งติดตีนนะครับตึ๊บเลย ต้องยืนสักพักก้าวไปถ้ารองเท้าแบบธรรมดาก็คือที่ขาดครับดีดขาดปึ้งครับ ไปแต่ตีนครับรองเท้าบ่ไปน้ำ <laughs> โอ้โห มือเนี่ยมาจับลูกบิดห้องไงมือเปียกๆมาจับลูกบิดห้องนี่คือติดเลยครับโอ้โหติดตึ๊บเลยต้องกำไว้จักหน่อยให้มันละลายครับ เกาหลีเขาก็คือจะเตือนภัยตลอดครับอย่าเป็นนี่ครับเป็นหัวสแตนเลสจังซี่ อย่ามือเปียกมาจับหรืออย่าเอาลิ้นไปแตะครับ ได้เลือดแน่นอนครับติดเลยครับ ถ้าเป็นพวกสแตนเลสจังซี่ หรือเป็นแผ่นเหล็กอย่างสักอย่างเนี่ยอย่าได้ไปแตะเลยครับถ้ามือเปียกหรือลิ้นเปียกเอาลิ้นไปแตะนี่ได้เรื่องเลยครับ เลือดวานแน่นอนครับติดตับเลยครับเอาออกไปได้ ขนาดมือไปจับลูกบิดครับลูกบิดห้องเนี่ยมันอยู่ข้างนอกครับมันเย็น มือเปียกๆจับติดเลยครับ เรียบร้อยเลยครับ แข็งคามือเลยครับเปียกๆน้ำนี่กำไปจักหน่อยก็สิละลายออกครับ ครับนี่ก็พาเบิ่งบรรยากาศคือเก่าแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ว่าแต่ว่ามันแตกต่างกันที่ว่ามัน โอ้หนาวครับนี่ผมมายางกันนี่ครับ กะยางอยู่เลาะโรงงานเลยครับไปไหนบ่ได้ดอกหนาวพี่น้องเอ้ยโอ้ย สุดยอดครับนี่ก็คือ9องศาครับตอนนี้คือ-9องศา ค่ำจังหน่อยก็10ครับ10ขึ้นให้เราครับ พอตกยามมื้อแลงนี่ครับ10ขึ้นให้เราครับพอตกยามมื้อแลงก็ดี นี่ครับแต่ผมอยากให้เบิ่งบรรยากาศ ทั้งเทือกเขาครับพี่น้องเบิ่งดู พี่น้องว่ามันงามบ่ผมว่าโอ้โหถือแสงแดดมันสุดยอดครับ เป็นเรื่องๆนะครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับเบิ่งร่องรอย กับเฝ้าอยู่โรงงานนี่แหละครับไม่ได้ไปใส่ดอกมันหนาวแต่เลาะเบิ่งน้ำเบิ่งไฟครับ อย่าให้น้ำหยุดไหลให้หยุดไหลมองใดก็เรียบร้อยครับแข็ง พี่น้องเอ้ยโคตรสุดยอดเลย ถ้าท่อน้ำเป็นน้ำแข็งนี่พี่น้อง เอาอย่างไม่ได้เลย ว่านนี่แค่ซักผ้าแป๊บเดียวครับเรียบร้อยเลย ท่อน้ำอยู่ข้างนอกครับแข็งเอาน้ำร้อนต้มน้ำร้อนมาลวกเอาครับยังจะได้ เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับแล้วครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับช่องผู้ใหญ่บ้านเกาหลี ชาแนล ครับ มีอย่างกะสิเอามาให้เบิ่งอีกครับพี่น้องโอ้ สุดยอดครับบรรยากาศเกาหลี นี่นะครับไทยพี่น้องเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อพี่น้องโอ้เดี๋ยวจะมีอหย่างให้เบิ่งอีกครับคลิปต่อไป นี่นะครับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงนี้สักก่อนเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อครับกราบสวัสดีครับพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องเฮา สนับสนุนกันครับครับสวัสดีครับ